วัสดีครับผมดร.กันต์กันตถาวรนะครับวันนี้เราจะมาทำการทดลองนะครับว่าบูมไอ
และคลิปนี้เป็นเหตุชาวเน็ตแห่ตั้งคำถามจบด็อกเตอร์จากสถาบันไหน เรียกว่าค่ะขุดกันอีกคลิปกันต์กันตถาวรพิธีกรนักแสดงดังแทนตัวเองเป็นด็อกเตอร์ชาวเน็ตก็เลยแห่ตั้งคำถามสงสัยจบมาเมื่อไหร่จบจากสถาบันไหนรอเจ้าตัวเปิดข้อมูล ล่าสุดค่ะเป็นเรื่องคลิปที่เจ้าตัวอ้างว่าเป็นด็อกเตอร์ก็เลยเกิดคำถามที่ว่าพี่กันจบปริญญาเอกด้านไหนสถาบันไหนมา ซึ่งก็มีเพจดังค่ะได้เผยคลิปดังกล่าวของทางเพจซอขยี้ข่าวได้นำเสนอตั้งคำถามด้วยการโพสต์คลิปพร้อมระบุข้อความบนคลิปบอกจบด็อกเตอร์จากที่ไหนคะแทนตัวเองว่าด็อกเตอร์ของหนุ่มกันต์กันตถาวรแน่นอนว่าท่ามกลางกระแสร้อนแรง เรียกว่าแฟนๆแห่คอมเมนต์กันสนั่นกันเลยทีเดียวล่ะค่ะ และตามประวัติเบื้องต้นของหนุ่มกันต์กันตถาวรได้จบการศึกษาระดับประถมศึกษาจากโรงเรียนพระมารดานิจานุเคราะห์และจบการศึกษาระดับมัธยมศึกษาจากโรงเรียนบดินทรเดชาสิงห์สิงหเสนี2สายศิลป์คำนวณจบการศึกษาระดับปริญญาตรีจากคณะพาณิชยศาสตร์และการบัญชีจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยสาขาการบัญชีและนั่นก็คือเป็นฐานข้อมูลที่ถูกเผยแพร่ในโลกออนไลน์จึงทำให้นำไปสู่คำถามก่อนหน้านี้นั่นเองค่ะแต่ทั้งนี้ความจริงด้านการศึกษาเพิ่มเติมต้องรอเจ้าตัวออกมาเปิดเผยกันอีกทีค่ะ ว่าเจ้าตัวจบการศึกษาปริญญาเอกได้ด็อกเตอร์มาจากด้านไหนหลังจากถูกเผยแพร่คลิปเรียกตัวเองว่าด็อกเตอร์กันนั่นเองค่ะ
สวัสดีครับผมดร.กันต์กันตถาวรนะครับวันนี้เราจะมาทำการทดลองนะ